โทษทีนะ ภาพมันตัดไปอ่ะ มันยังมีอีกช่องหนึ่งอ่ะ ทุกคนดูได้นะ อันนี้ EP 2เลยอ่ะ เออ ก็ EP 2เมื่อกี้ผมพูดว่า ตอนนี้ที่คุณกำลังจะใส่อยู่ ตอนนี้ซีบีดีผมหลุดไปแล้ว ก็คือแบบที่เราใส่กันอยู่อะ กางเกงอะ ที่เขาบอกว่าที่เราอาบน้ำ เรากลับมาจากโรงเรียนอะ แล้วเราก็จะใส่กกน <laughs> เออกกนแล้วก็ใส่กางเกงอะ ที่เราไปโรงเรียนทุกวันอะ นั่นแหละ คุณใส่กกนอยู่หรือเปล่า ถ้าคุณใส่กกนอยู่ อย่าลืมบอกนะกกนกกนกกนกกกนกางเกงใน ใช่แล้วกางเกงใน กกนกางเกงในใครไม่ใส่เป็นควาย ควาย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  ควาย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  ควาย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  ควายควายใหญ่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  ใหญ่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  ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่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  ใหญ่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  มาตอนนี้มันก็เป็นอารมณ์อย่างนี้นะ ก็คือแบบ ผมอ่ะ มันจะมีอยู่คลิปนึงอ่ะ ที่อ่ะมันกดไลค์ถึงแสนแล้วมั้ง เออทุกคนอย่าลืมไปดูนะ ที่เขา เป็นเพลงว่ารถที่ไม่ได้แรงรถซื้อเก่งมันจะควมได้ยังไงรถของพี่มันมอเตอร์ไซค์ลองพี่มันออกน้องไม้ รถตื้อเกนมันจะแรงได้ยังไงรถของพี่แต่ของมอเตอร์ไซค์ลองพี่น้องไม้อย่างเงี้ยอย่าลืมไปดูกันนะ ไปต่อกัน EP 2อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊าย